เริ่มแล้วโอเคเริ่มแล้วจ้าปีใหม่ปีใหม่หมสงการสงการในอากาศที่หนาวเย็นรวมพี่รวมน้องนี่หมูหันจากน่องสาวเฮาน้องสาวตาครับน,น้องเขยเพิ่นอเอามาหวมมันสงการน้ำพีน้ำนอง ยำเล็บนามือนางนุ่นส totally ัมตีนเดินลานวิวเดินลานวิวนูเตุเรนซัมเี้ยโอ้ยเมื่อแรนี่เป็นบุ๊กแต่งลดนีนนี้ตุเรนซัมทั้งนี้ยังแก่กันอยู่พื้นอ่ะประกวดใส่แง่เอออันยกในที่สองอันในยังก็สงการสงการเบิ่งง้ากันนุ่งเสือกันหนาวเหนียบร้อยเออ นุ่งสเสื้อใส่เสื้อกขนนาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่บ่บ,บ่ฝากถึงอันเบาบัมือกินบ่าฝากควอมถึงเบาบเหมือนกินบ่หนนเออเด็กเดกก็สนุกกันทางนี้อ้าวอ,อนี่บรรยากาศบรรยากาศ,บ,ญญกาศบ้านเราจังหน่อยมีดนตรีอีกเลยพี่หนอมีดนตรีด้วยจังหน่อยเด้อ มีเตพีกันดองกันม่าเมนพี่้องอรลโบนัปตี้เดอร์บันนีเดอเซ้นแซบมาทุกคนปิ้งยยางเจลบี กินยังกินตีนเหรอปาเพชรบอเพชรบอต้าเนี่ยมีแต่สาวงามเอามั้ยเนี่ยพูน่ะผู้เนาอ่ะนะนุ่งเสื้อกันหนาวไว้ตั้งแต่วานนี่ก็มีอ่าให้ได้สีสงมหนำได้บหมนี้โดตรหนำได้เชิสวัสดีเชิเออเออ ลาโอ้วันนี้เนาะแหมพี่น้องเ <laughs> อย้ยสงการบ้านเฮาล้มว้อยว้ยล้มว้อยว้อยไปวายยังผ่าปะล้มเฉยเฉยล้มอ่อยๆ่อยเย็น <laughs> <laughs> เย็น <laughs> <laughs> เตรียมเห็ดรวมเมด็ดมีรัดช่างไปไทยตัวอยู่ไหนเป็งามเอ้ยงามแล้วงามแล้ว <laughs> คนงามอีกแล้ว <laughs> อืมีข,มมข้า,ขออเขาวเหนียวแกลียวข้าก็บอกก็เอื้อหนุนข้ลาวไร้รูปใบข้าวเหนียวแก้วแม่นอดาข้าวเหนียวอ่ะเมนข้าวเหนียวดำเห็ดเนาะข้าวเหนียวดำก็เอื้ออยังก่อนละด้วยข้าวก <laughs> ล,ล้มหลงละได้บันดีก็ได้ทับทิมใส่ทับทิมมีรสช่องมีเผือกโอ้แน่รวมมิตรมาแล้วจา้ารวมมิตรรวมหินรวมมิตรรวมมิตร bà tí thú bà tí thú bà tí thủ. thua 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 à thua đầm chụp, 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 chụp. không เขากล้องเนี่ยเพื่อนเจ้าสีหูบ่ามาเออนี่ดินี่นนบ้านเฮามีแต่คนรอรอสวยๆฝ้ามาอย่างงั้นเนี่ยเห็นไหมมามี